สิบสอง ขั้นตอนการลงทะเบียนให้สิทธิมาตรา สามสิบห้า สำหรับนายจ้างสถานประกอบการ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เข้าสู่เว็บไซต์ อี เซอร์วิส ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สำหรับนายจ้างสถานประกอบการ เลือกหัวข้อนิติบุคคล ขั้นตอนที่ สอง สำหรับนิติบุคคลที่ได้สร้างบัญชีผู้ใช้งานกับกรมการจัดหางานแล้ว เลือกเมนูเข้าสู่ระบบ กรณีเข้าใช้งานครั้งแรก นิติบุคคลเลือกเข้าสู่ระบบครั้งแรกด้วย ดี บี ดี ไอ ดี ขั้นตอนที่ สาม กรณีเข้าใช้งานครั้งแรก นิติบุคคลสามารถยืนยันตัวตนผ่านระบบออนไลน์ด้วยบริการระบบยืนยันตัวตนทางดิจิทัล ไอ ดี เพียงครั้งเดียว ขั้นตอนที่ สี่ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วเลือกหัวข้อการให้หรือขอรับสิทธิสำหรับผู้พิการมาตรา สามสิบห้า ขั้นตอนที่ ห้า เมื่อกดปุ่มเลือกหัวข้อการให้หรือขอรับสิทธิสำหรับผู้พิการมาตรา สามสิบห้า แล้ว เลือกหัวข้อผู้ให้สิทธิ การดำเนินการ และหัวข้อ ข้อมูลการขอให้สิทธิมาตรา สามสิบห้า ขั้นตอนที่ หก ระบบจะแสดงหน้าต่างข้อมูลการให้สิทธิ ผู้ใช้งานทำการกดปุ่มเลือกเพิ่มข้อมูล ขั้นตอนที่ เจ็ด ระบบจะแสดงหน้าต่างให้กรอกข้อมูล ผู้ใช้งานทำการกรอกข้อมูลแบบการให้สิทธิมาตรา สามสิบห้า โดยเลือกประเภทสิทธิให้ถูกต้อง และกดปุ่มยื่นแบบ ขั้นตอนที่ แปด ระบบจะแสดงการยื่นคำขอของนายจ้างสถานประกอบการ นายจ้างสถานประกอบการ สามารถตรวจสอบข้อมูลและแก้ไขข้อมูลได้ ขั้นตอนที่ เก้า เมื่อหน่วยงานทำการอนุมัติแล้ว ทำการกดปุ่ม เลือกหัวข้อผู้ให้สิทธิ การดำเนินการ และหัวข้อ การเลือกผู้รับสิทธิ์ เมื่อกดปุ่มเลือกผู้รับสิทธิ์ ระบบจะแสดงหน้าต่างค้นหาข้อมูลผู้รับสิทธิ์ ทำการค้นหาผู้รับสิทธิ์และกดเลือกผู้รับสิทธิ์ให้ตรงตามที่ต้องการ ขั้นตอนที่ สิบ กดปุ่มเลือกผู้รับสิทธิ์ และบันทึก แล้วทำการรอหน่วยงานตรวจสอบข้อมูล ขั้นตอนที่ สิบเอ็ด เมื่อหน่วยงานตรวจสอบข้อมูลแล้ว ทำการกดปุ่มเลือกหัวข้อผู้ให้สิทธิ์ การดำเนินการ การทำสัญญา ทำการเลือกผู้รับสิทธิ์ที่ยังไม่ได้ทำสัญญาและต้องการที่จะทำสัญญา ขั้นตอนที่ สิบสอง ระบบจะแสดงหน้าการบันทึกรายละเอียดการทำสัญญา จากนั้นทำการกรอกข้อมูลการทำสัญญาให้ครบถ้วนแล้วบันทึกถือเป็นอันเสร็จสิ้น ผู้ใช้งานสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คู่มือการใช้งานระบบมาตรา สามสิบห้า โดยสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้